เราไปกันอีกหนึ่งเรื่องราวในภารกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ แต่ห่วงเดือนนี้หลายคนที่เดินทางไปในพื้นที่สงขลาหลายท่านบอกว่าชอบไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่แหลมสมิหลา
แหลมสมิหลาค่ะ
ช่วงนี้อาจจะดูเงียบเหงาเป็นพิเศษ เพราะว่าอยู่ในห่วงของเดือนรอมฎอน
รอมฎอนด้วยค่ะ
ถือศีลอดนะคะบรรยากาศนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เขาบอกว่าไม่ได้เดินทางมาในพื้นที่ ไม่ได้ข้ามแดนมาที่สงขลา เพราะว่าอยู่ในห่วงของเดือนรอมฎอน เราเดินทางไปดูบรรยากาศที่นั่นว่าเขาเงียบเหงาแต่ว่าเดือนเดียว
เดือนเดียวค่ะ
รออีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดินทางกันไปในพื้นที่ชายหาดสมิหลาสงขลาค่ะ ก็บอกว่าปกติวันศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่สงขลาเนี่ยเป็นจำนวนมาก แต่ในวันนี้ชายหาดสมิหลาค่อนข้างที่จะเงียบค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวแม้แต่บัสเดียว คงมีแต่นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์แล้วก็ชาวจีน ได้เหมารถตู้จากด่านนอกสะเดาเข้ามาท่องเที่ยวที่ชายหาดสมิหลาก็มีประมาณ สี่ห้า คันเท่านั้นน่ะนะคะ อีกทั้งในวันนี้สภาพอากาศที่ชายหาดสมิหลาเนี่ยในฤดูร้อน ท้องฟ้าสดใสไร้เมฆแสงแดดจ้าทะเลเรียบมีลมพัดเข้าหาฝั่ง ช่วยให้คลายร้อน ฟังดูเหมือนน่าเที่ยวนะคะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าชอบมาเดินเล่น แต่ว่าด้วยบรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าร้อน หลายคนก็ไม่เดินแถวแถวชายหาดมากนัก ก็มาหลบร่ม แถวแถวร่มไม้ แถวแถวเต็นท์ของพ่อค้าแม่ขาย ก็มีบรรยากาศก็ไม่คึกคักสักเท่าไหร่ แต่ว่ารออีกสักนิดนึงค่ะ
ค่ะในส่วนของคุณนิชามนชูมนุษย์นะคะเป็นเจ้าของร้านนัชชาสมิลาสงขลาค่ะที่เปิดร้านขายเสื้อผ้าให้กับนักท่องเที่ยวนะคะบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียค่ะกล่าวว่าในช่วงของเดือนรอมฎอนนั้นมีผลกระทบกับร้านค่อนข้างเยอะค่ะเนื่องจากนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียไม่เดินทางเข้ามาตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นชาวมาเลเซียแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะแต่ก็ยังมีชาวจีนมาเลเซียจีนค่ะที่เดินทางเข้ามาเที่ยวบ้างแบบประปรายมามีการช้อปปิ้งนะคะก็จะไม่เหมือนในเรื่องของชาวมาเลเซียมุสลิมนะคะที่เขาจะมีการจับจ่ายดีกว่าตั้งแต่เมื่อวานก็จะเริ่มเงียบแล้วนะคะก็จะเงียบมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วนะคะเพราะว่าก่อนที่จะถือศีลอดของชาวมุสลิมก็ต้องเก็บเงินเอาไว้เพื่อใช้สอยในช่วงของเดือนรอมฎอนเขาก็จะอาจจะไม่ช้อปปิ้งกันนะคะซึ่งก็เป็นแบบนี้ทุกปีที่มีรอมฎอนนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะคะสำหรับรายได้ที่จะขาดหายไปลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ